สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้า พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้สิลาบ สิเฮ็ดปลาแดกบองนะคะ แจ่วปลาแดกบองเนาะค่ะพี่น้อง นี่ปลาแดก แม่ครัวบ้านนอกล้างน้ำออกแล้วนะคะแม่ครัวบ้านนอกเอาน้ำอุ่น เอาน้ำต้มแล้วล้างเนาะค่ะ แล้วก็เครื่องอาจสิเอาบ่ทันได้ฟักเนาะค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็สิฟัก แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องปรุงเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ซอยไปเรียบร้อยเนาะค่ะ หอมข่า กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมี เนี่ยค่ะ พริกป่นนะคะพี่น้อง น้ำตาลนะคะ น้ำปลา เกลือบ่ทันฟ้าวใส่นะคะพี่น้อง ก็มีน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิฟักปลาแดกก่อน ฟักปลาร้าก่อน สับปลาร้าก่อนนะคะเนาะ ค่ะพี่น้อง สับกันเลย ค่ะพี่น้องจ๋า ปลาร้านี่เอามาจากบ้านยายยโสธรเนาะค่ะ ยายเพิ่นเฮ็ดเองนะคะ แม่ครัวบ้านนอกเอาหัวมันออก เอาหัวออกนะคะพี่น้อง เอาแต่โตมัน เพราะว่าหัวย่านมันแหย่เนาะ ย่านมันแข็งนะคะพี่น้อง หางมันก็บ่เอาเนาะค่ะ เอาหัว หัวไม่เอานะคะ หัวหางไม่เอาค่ะพี่น้อง เอาแต่ตัวนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ ให้แม่ครัวบ้านนอกสับซะก่อนค่ะ ปลาร้าบองแบบสับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบสับแล้วก็เอาไปผัด บ่ผัดดอก เอาไปคั่วนะคะ อาจใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ สับแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ สับแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่ เดี๋ยวให้แม่ครัวบ้านนอกสับแล้วเบิดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังบ่เบิดนี่ ให้สิสับให้มันเบิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง มาหาเตาเลยเนาะค่ะ เอาถาดเก่าเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ คั่วนะคะพี่น้อง คั่วเลยเนาะค่ะเนาะ สับจนละเอียดนะคะพี่น้อง นะคะพี่น้องจ้า ใส่เครื่องไปเลยค่ะพี่น้องจ้า ใส่หอมเนาะค่ะ แล้วก็บนอก เอาบดให้ละเอียดเลยเนาะค่ะเนาะ หอมเครื่องที่ตะไคร้ ข่าเนาะค่ะไอ้ยังใส่ไปก็ใส่ไปก่อนก็ได้เพราะว่า ตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ กระเทียมเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เคี่ยวให้จนแบบ ง่วนลงไปจนเบิดน้ำเบิดในนะพี่น้องเนาะ มันจัง ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้อง ผู้เฒ่ากินก็ได้ผู้เฒ่ากินก็ บ่มีอันเป็นอันขยะค่าข้อนะพี่น้อง เป็นเสียนนะเสียนเดี๋ยวมันสิไปตำเนาะ เสียนสิไปตำนะคะ น้ำมะขามเปียก ลงไปเนาะค่ะพี่น้องกาเอาคือเก่า พี่น้องจะฟ้าวใส่พวกไอ้ อิหยังก็ น้ำปลาอีหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว มันสิเข้มเพราะว่าปลาร้าเฮาอาจสิพอดีเนาะค่ะหรือว่าปลาร้าเฮาจืดก็จังค่อยว่ากันจังใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกชิมปลาร้าแล้วปลาร้ากะ สินัวเลิกจักหน่อยเนาะค่ะ เลยบ่ใส่เนาะ แต่ว่าใส่เครื่องใส่หยังปรุงลงไปแล้วก็จะพอดีเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ครัวบ้านนอกก็จะใส่น้ำตาลปลีบ ลงไปนะคะ ปลาร้าบ่คาวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนแม่ครัวเอามาล้างน้ำแม่ครัวบ้านนอก บีบมะนาวลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยกินหอมหอมพี่น้องจ๋า ปลาร้าเฮาเด้อค่ะถ้าสมมติว่า อันนี้เฮาบีบมะนาวใส่ ปลาเฮาก็จะบ่คาวเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกลืมบอกไปเนาะ เขียนลงไป แม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่พริก ใส่พริกลงไปจัก ช้อนนี้ใส่นะคะ พริกก็คือเก่าค่ะพี่น้องพริกป่น พริก เม็ดใหญ่นะคะ ใส่ไปสองช้อน สองช้อนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสองช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ พริกจินดา ไปหนึ่งช้อนเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง คั่วให้เข้ากันไปเลยนะคะ หอมหอมพี่น้อง ผงชูรสถ้าไผอยากก็ใส่ไผบ่อยากก็บ่ใส่บ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิใส่ไปจักกะหน่อยนึง นิดนึงค่ะแค่นี้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องใส่เวลา เคี่ยวโดนเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องประมาณ ถ้าหลายกะพุ่นละค่ะ เป็นชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ หอมหอมพี่น้อง ซิมแล้วแซ่บมากๆ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง สิบ่มีเสียนก้าง เนาะค่ะ สิบ่มีเสียนแบบ พวกไอ้ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ มันละเอียดไปเลยค่ะ เนาะ แล้วแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาไปตำอีกอยู่เด้อค่ะทีนี้แต่ว่าต้องให้มัน ง่วนลงกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ให้น้ำมันบก จนว่า สวดจุโก้พุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำมันบก นี่น้ำยังบ่ทันบกปานใด <coughs> หรี่ไฟเนาะค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนเติบอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกตัดเอาตัด พักกล่องเนาะมันจังบ่ <coughs> ยาวค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องใกล้จะได้แล้วนะคะเนาะ หอม ผัดให้ที่ใหม่ๆเหยาะน้ำมันไปหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดบ่อยากเหยาะก็ได้ค่ะเนาะ เหยาะน้ำมันไปนิดนึง หอมชิมนะแซ่บค่ะพี่น้องจ้ารสกลมกล่อมเนาะ แซ่บเลยอร่อยเลยนะคะ พอแล้วนะคะพี่น้อง ปิดแก๊สเลยค่ะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาไป ตำจักน้อยเนาะค่ะเนาะให้มันเย็นสักก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเย็นแล้วเนาะค่ะ แม่ครัวบ้านนอกจะเอา มาตำจักน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ให้มันนวลตุยตุยใส่กันเนาะ นะคะ ใส่คลุกไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ โอ้แต่มัน แซ่บเลยพี่น้องข้าวฮ้อนๆเนาะ นี่ ข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้า นี่ครก ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆเนาะ ตุ้ยบาทนี่เฮ้ย ผัก แก้มเนาะพี่น้องมะเขือแตงกวาถั่วฝักยาว ผัก อิหยังก็ได้ที่เราอยากกินเนาะ ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบกินกินได้หมด ยั่วค่ะพี่น้อง ยั่วจักหน่อย เอาอัน ใบมะกรูดมาใส่เนาะค่ะพี่น้องใบมะกรูดสดๆใส่ไปเลย หอมหอมต้นของเจ้าของเองเนาะ ขออนุญาตตำก็เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องได้แล้วนะคะเนาะ ตักเอาซิ กะละมังไว้เลยนะคะพี่น้อง ตักใส่กะละมังเลยนะคะพี่น้อง แซ่บอร่อยมากๆเลยพี่น้องจ้า นะคะ แจ่วบองเนาะค่ะ แจ่วบอง หอม หอมปลาร้าเนาะค่ะ หอมหอม หอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้องจ้า นะคะ มาค่ะพี่น้อง เอาให้เกลี้ยงเลยนะพี่น้อง เอาให้ กะละมังใหญ่หนึ่ง เซ็ตครกเอาเกลี้ยงๆ นะพี่น้องเนาะ ซิมแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ บ่ต้องอีหยังมากมายนะพี่น้องจ๋า ข้าวฮ้อนๆ แค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะ กินน้ำพริก กินอีกอย่างหนึ่งก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ สุกจนบ่ฮู้ว่าสิสุกแนวใดเนาะพี่น้องจ๋า ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไปจากกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งสิมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ จั่งสิมาเจอกันอีกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ